รื่องร้องเรียนนะครับคุณผู้ชมครับและเขามีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับแม่ค้าขายไข่ขับรถกระบะขนไข่ไก่ไปปรากฏว่าเจอลัมโบกินี่ขับชนความเสียหายเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพตัวรถกระบะขนไข่เนี่ยเนี่ยฮะเทกระจาด แล้วก็ลงข้างทาง ส่วนลัมโบกินี่จริงๆลัมโบกินี่สีเขียวเนี่ยเขาก็เสียหายอ่าเนี่ยเห็นไหมฮะสภาพเขาก็เป็นอย่างนี้ มันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแหม ลัมโบกินี่กับรถไข่ไก่เราก็นึกว่าค่าใช้จ่ายมันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่า ไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายลัมโบกินี่บอกให้ไปเอาจากประกัน ทีนี้เอง มันมีเรื่องสลับตัวคนขับเลยครับคนขับรถไข่ไก่เนี่ยเขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมา ลองดูภาพนะฮะ นี่ลัมโบกินี่เนี่ยพอชนเสร็จปุ๊บจอดพอจอดปุ๊บ กาดซึ่งเป็นผู้ชายชาวไทยลงจากฝั่งที่นั่งข้างๆ และชายชาวต่างชาติลงจากฝั่งที่นั่งคนขับ นี่ฮะ ภาพนี้มันก็จะชัด แล้วสลับเห็นไหมฮะสลับ เสร็จปุ๊บตอนไปแจ้งความบอกว่าคนขับเป็นกาดคนไทย
อืม
แต่ภาพมันฟ้องว่าจริงๆคนขับเนี่ยคือชายชาวต่างชาติทำไมเขาถึงต้องมาพูดเรื่องนี้กัน เพราะมันจะมีปัญหาเรื่องของการเคลมประกันด้วยครับ เอาฟังเสียงหน่อยฮะคุณกำไลทองเจ้าของรถกระบะครับ
เรื่องเรื่องการเปลี่ยนตัว หนูทราบหลังจากวันเกิดเหตุมาแล้วอ่ะแล้วหนูโทรไปถามเขา เขาก็บอกว่า ไม่รู้พี่คุยกับประกันเอาเองเลย คือทุกอย่างเขาโยนให้กับประกันหมดหนูไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอ่ะหนูเป็นฝ่ายโดนกระทำหนูอ่ะอยากให้เขามา ช่วยหนูนะตรงเนี้ย สองแสนบาทเพราะงานหนูถามว่ามันหนักไหมมันมันก็หนักอะเนาะมันต้องใช้แรงมันต้องใช้แขนมันต้องใช้ขา
อย่างใครอย่างเขาอ่ะเขาไม่มาเกิดมาเป็นหนูอ่ะเขาเขาไม่รู้นะว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายต่อวันเท่าไหร่
นี่ ฉันเป็นคนขายไข่อะ
ค่ะ
ฉันมีค่าใช้จ่ายแต่จริงๆลัมโบเนี่ยเขาก็ให้มา หนึ่งแสนบาทนะครับคุณผู้ชมครับบวกกับค่ารักษาพยาบาล หกพัน แต่ทีนี้มันไม่พอค่าซ่อมแล้วก็ค่าข้าวของที่เสียสูญหายไปเสียหายไปด้วยแฟนของคุณกำไลทองก็พูดถึงเรื่องการสลับตัวคนขับด้วยครับ
ก็เลยเดินไปหาเขา แล้วก็ถามว่า พี่พี่ขับรถยังไง มาชนผมเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ทุกอย่าง ให้ผมอะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรหรอกถ้าอยากให้มันจบไวให้มันเร็ว ก็ เงียบไว้ เดี๋ยวทุกอย่างจะดูแลรับผิดชอบหมดคือกาดฝั่งซ้ายเพราะว่าขวาเป็นฝรั่งคุยกันไม่รู้เรื่องแต่พอไปเสียค่าปรับเสร็จเรียบร้อยกลับไม่ได้อะไรเลยเหมือนเราอะตัดสินใจผิดที่ไปเชื่อคำเขา
บอกให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวจัดการให้สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยอันนี้คือแฟนของคุณกำไลทองเจ้าของรถไข่ไก่ ทนายคลายทุกข์ครับตัวแทนจากสำนักงานนะครับของทนายเดชาก็บอกว่าก็เดี๋ยวรับเรื่องคดีนี้เอาไว้ แล้วเบื้องต้นเนี่ยทำหนังสือร้องทุกข์แล้วก็เอาคลิปวิดีโอหลักฐานสำคัญให้พนักงานสอบสวนโรงพักเมืองเพชรบุรีแล้ว ข้อหาแจ้งความเท็จนะครับสวมรอยเป็นคนขับ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ผลออกมาเป็นอย่างไรครับ